สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ วรรณะสีของท่านก็จะออกสีเมล็ดพิกุลแห้งนะครับ องค์นี้ที่คลาสสิกก็คือดูซุ้มระฆัง ท่านจะเหมือนหวายผ่าซีกนะครับนี่ เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์องค์เดียวที่มีวรรณะออกสีเมล็ดพิกุลแห้งนะ แล้วก็ ซุ้มระฆังด้านบนเนี่ยจะเหมือนลักษณะหวายผ่าซีกอย่างนี้นะครับเหมือน เหมือนพิมพ์ใหญ่ขององค์หลวงวิจารณ์นะ ปกติเราจะไม่เห็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์ที่มีลักษณะหวายผ่าซีกของซุ้มระฆังนะแต่ว่าองค์นี้พิเศษหน่อย ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเราดูพระพักตร์ท่านนี่ กลมมน กลมมน เป็นผลมะตูมเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยกลมมนเป็นผลมะตูมเลยแล้วก็จะเห็น เราก็จะเห็น เกศท่านนี่อวบ ปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆัง นะครับ จดที่ซุ้มระฆัง เนี่ยไหลตกไหลตกทั้งสองข้างเลยนะ เนี่ยไหลตกทั้งสองข้าง แล้วเราก็จะเห็น พระอุระเนี้ย บึกบึนนะโดยเฉพาะซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่ นะ พระวรกายของท่านนี้ก็จะสง่างามบึกบึนสุขุมคัมภีรภาพนะ พระอุระนี่จะผายหนา พระพาหาทั้งสองข้างก็จะอวบใหญ่นะ เพื่อนๆดูนะ โดยเฉพาะฐานสิงห์นี่เห็นไหมครับเนี่ย ฐานสิงห์นี่เห็นขาสิงห์ชัดทั้งสองข้างเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย อันนี้คือด้าน ด้านหน้านะครับ พอมาดูด้านหลังเห็นไหมครับ เนี่ยด้านหลังก็เหมือนกันนะเนี่ยรอยปูไต่รอยหนอนด้นเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ คือจับนี่เย็นมือแล้วก็พุนทั่วล่างเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นรูเล็กๆรูเล็กๆเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ยเห็นไหมครับลักษณะการแตกของท่านเนี่ย เนี่ยจับนี่เย็นมือนะ ช่วงนี้พ่อใหญ่มหาไม่ไม่ได้ให้ดูเต็มองค์กันนะให้ดูแบบเฉพาะจุดเพราะว่า เพื่อนสมาชิกถามมา <laughs> ถามมาเยอะนะต้องประทานอภัย ท่านทั้งหลายถามมาพ่อใหญ่มหาไม่ลืมนะครับขอประทานอภัยไม่ลืมตอบทุกคำถามแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะ แล้วบางท่านก็บอกว่าพ่อใหญ่มหาเปิดหน้าได้แล้ว <laughs> ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงนะอยากเห็นหน้าพ่อใหญ่มหากลัวอะไรมีความผิดอะไรถึงกลัวทำไมไม่เห็นหน้าว่าอย่างนั้นนะ <laughs> คนถามก็ท่านก็แซวมาว่าท่านก็เป็นยุคเก้าสิบเหมือนพ่อใหญ่มหานี่แหละต้องขอบคุณนะครับเราเป็นเพื่อนกันนะเราเป็นยุคเดียวกัน <laughs> ยุคเก้าสิบนะ ตั้งแต่สมัย คาราบาวเนาะโอ้โหปี สองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะ Make in Thailand บัวลอยคาราบาวกำลังมาแรงอะเนาะ ถ้าเพื่อชีวิตในยุคนั้นก็พี่ พี่คาราบาวเรา <laughs> นะแต่ถ้าลูกทุ่งหน่อยก็โอ้โหขาดไม่ได้เลยพี่เป้าพี่เป้าสายันสัญญาที่พ่อมหานี่โอ้โหแฟนเพลงมิตรรักพี่เป้าเลยนะ โอ้ห้องนอนคนจนรักคนชื่อเดือนนะนะ ไอ้หนุ่มรถไถนะ <laughs> เก็บเศษแก้วโอ้โหหนุ่มนาลาบาง ในยุคนั้นนะนะถ้าพี่เป้านี่ก็นี่แหละขวัญใจของพ่อเอกมหาและพี่เป้านะพุ่มพวงแม่พุ่มพวงก็ก็ฟังนะพ่อยอดรักก็ชอบนะแต่ว่า พี่เป้านี่อย่างหนึ่งในดวงใจนะแล้วก็คาราบาวนี่โอ้โห ช่วงนั้นนะ ตอนที่ ไทยเรากำลังเอา เรียกว่านารายณ์บรรทมศิลป์จากอเมริกานะมาไว้ที่เขาพนมรุ้งอะนะโอ้โหกำลังดัง ปีนั้นพระมหาก็เป็นเนรนะเป็นเนรอยู่ที่บุรีรัมย์ด้วยนะเป็นเนรเรียนหนังสืออยู่ที่บุรีรัมย์ เป็นยุคที่เขานำนารายณ์บรรทมศิลป์มาไว้ที่เดิมคือเขาพนมรุ้งอะนะ กำลังดังนะพี่ พี่คาราบาวเรานี่โอ้โหไปเปิดคอนเสิร์ตนำทัพศิลป์ เรียกว่า นารายณ์บรรทมศิลป์นะนะนำมาประดิษฐานไว้ดังมากในยุคนั้น ยุคเก้าสิบต้องรู้ <laughs> เพื่อนสมาชิกถามมาว่าพ่อใหญ่มหาเปิดหน้าได้แล้วอยากเห็นหน้าจังเลยบอกได้ยินแต่เสียงต้องประทานอภัยสัก สักระยะหนึ่งคงได้เห็นหน้านะ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะเพื่อนท่านนี้ถามมานะหลายท่านก็ถามอยากเห็นหน้าพ่อใหญ่มหานะครับ ฟังเสียงไปก่อนนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับคือ รูรูรูพุนเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูดูใกล้ๆนะเนี่ยเห็นไหมครับ พระแท้นี่ไม่จำเป็นต้องขายได้นะเพื่อนสมาชิก ถ้าพระแท้ต้องเอาไปขายสิพระแท้ต้องขายได้สิพระแท้สากลนะ ไปอีสานก็ขายได้เหนือก็ขายออกใต้ก็ขายดีว่าอย่างนั้นนะถ้าพระแท้ขายได้เป็นสากลไง อันที่จริงพระแท้ขายไม่ได้ก็มีนะ <laughs> ไม่มีใครซื้อนะ ไม่สวยไม่ถูกใจนู่นนี่นั่นสารพัดนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ขายไม่ได้ซื้อไม่ออกบอกไม่เอาก็ รักษาไว้เองนะ เพื่อนๆดูสิครับ นี่คือด้าน ที่เราเห็นนะด้าน ใกล้ๆแล้วนะเนี่ยโอ้โหแบบ คลาสสิกมากนะเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ยิ่งดูยิ่งคลาสสิก ความงาม บรรณะท่านนี่จะออกสีเมล็ดพิกุลแห้งนะเพื่อนๆนี่นี่คือด้านข้างนะ ท่านอยากดูก็เอามาให้ดูแล้วนะเพื่อนสมาชิกถามมา พ่อยังมหาไม่ได้ตอบนะก็ทยอยตอบทุกคลิปนะครับที่ท่าน ทุกองค์นะที่ท่านถามถาม คลิปเก่าๆท่านถามมาในองค์นั้นๆก็จะนำองค์นั้นๆมาบอกอย่างองค์เนี้ยท่านถามมาในองค์เนี้ยในคลิปนี้ก็จะนำมาตอบอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ รอยยุบรอยแยกรอยแตกนะแล้วก็มาดู ด้านหน้านี่ นี่คือพระพักตร์มันเป็นผลมะตูมเลยนะ เนี่ยเป็นผลมะตูมรอยปิรอยแตกเราเห็นโคน ก็จะอวบหน่อยนะครับเนี่ยโคนเกตอวบ โคนเกตนี่อวบปลายแหลมจดที่ ซุ้มระฆังนะ เห็นไหมครับนี่ งามแท้คลาสสิก เนี่ยเพื่อนๆดู เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะ เหมือนการม้วนนะม้วนหดเข้าไปด้านในนะ เป็น รูเล็กๆผุด รูเล็กๆหยุด ผุดหยุด หลุมเล็กหลุมน้อย เห็นไม่ได้ขาดนะเนี่ย ผุดขึ้นติดลงยุบย่น หดเหี่ยวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่ ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นเม็ด ข้าวขาวเล็กๆเนี่ย เห็นไหมครับข้าวขาวลักษณะเหมือนฟองเต้าหู้เกิดขึ้นเห็นไหมข้าวขาวเล็กๆเนี่ย เหมือนผุยหิมะเนี่ยครับเขาเรียกว่าแคลไซต์อนาโคไนท์นี่ผุดขึ้นในองค์พระนะครับ คลาสสิกมากนะครับองค์นี้เพื่อนสมาชิก หาดูหาชม ไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเนี่ย ดูด้านข้างนะครับเนี่ยดูด้านหลังด้านหน้าแล้ว ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดอยากดูเต็มองค์เนี่ยเรียนเชิญนะเรียนเชิญสละเวลา เข้าไป search ดูได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะ มีเป็นพันๆคลิปนะ ไม่ใช่ร้อยๆคลิปนะพันๆคลิป ที่พ่อใหญ่มหาได้อัปโหลดลงอ่ะเป็นพันๆคลิปเลยนะ ท่านไปท่านอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องพระสมเด็จเนี่ยท่านอยากได้ยินข่าวในวงการพระเครื่องเป็นยังไง search ดูได้นะ แบบเป็นสาระความรู้นะพ่อใหญ่มหาไม่ได้ไปกระทบ พาดพิงถึงใครนะเพียงแค่ว่าเล่าเหมือนเล่าข่าวนะ มีเหตุเกิดขึ้นก็เล่าข่าวมีเหตุเกิดขึ้นก็เล่าข่าวนะ ด้วยความเคารพพ่อใหญ่มหาไม่ได้ไปกระทบใครนะบุคคลที่สามไม่ได้ไปกระทบคือให้เกียรติทุกท่านเลยครับครูบาอาจารย์ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นสาย พาณิชย์หรือว่าสายกลุ่มอนุรักษ์นะ ท่านมาถึงขนาดนี้ได้ท่านก็พอตัวท่านนะ พ่อใหญ่มหาให้เกียรติกับทุกคนแต่ว่าเล่าข่าวนะ เกิดอะไรขึ้นที่สมาคมไหนเกิดอะไรขึ้นที่สถาบันไหนก็จะมาเล่าให้ฟัง นะใครโกงใครใครเล่ห์เหลี่ยมใครใคร เกิดอะไรขึ้นในแวดวงนะซื้อพระแล้วคืนเป็นยังไงก็จะมาเล่าสู่กันฟัง นี่เพื่อนๆดูดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้าง เห็นไหมครับนี่ เม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดพระธาตุ เราก็จะเห็น รอยยุบรอยแยกรอยแตกของท่านนะเนี่ย งดงาม เพื่อน สมาชิก ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ